เฮีย ถ้าอาจารย์อีฟ้องขึ้นมา เฮียจะทำยังไง
จะไปกลัวอีทำไม เตี่ยกับม้ามีทั้งเงินทั้งเส้นสาย อีไม่มีทางสู้ได้หรอก
เฮีย แต่เด็กเป็นลูกของเฮียนะ
ยังไงอัวก็ไม่เอาเมียคนใช้
เฮีย
พวกลือก็ได้ยินที่ม้าพูดเต็มสองหู ม้าบอกว่าไม่ยอมรับอีเป็นสะใภ้เพราะอีหลอกจับอัว ถ้าอัวมีลูกติดตอนนี้ผู้หญิงดีๆที่ไหนจะมาเอาอัว
เฮียว่าเรื่องเนี้ย มันจะจบง่ายๆแค่นี้เหรอ
ว่าว่าจันอีไม่ยอมหรอก ใครจะยอมท้องไม่มีพ่อ
อีจันแรมอีงูพิษอีเรื่องไม่เชื่อง
ขืนปล่อยให้ลือแบบนี้เท่าแก่กับคุณนายมีแต่เสียชื่อเสียงนะคะ
หรือจะให้อัวทำยังไง ให้อีมาเป็นลูกสะใภ้อัวเหรอไม่มีทาง มันกล้ามาอาละวาดที่โรงแรมด้วยเหรอ มันจะทำอะไรของมันอีก เรื่องมันบานปลายใหญ่โตไปหมดแล้วนะหรือรู้ไหม ยังมีหน้ามาร้องเพลงเหรอฮะยังมีหน้ามาร้องเพลงอีกเขาประจานลูกวัวกับเตี่ยหรือไปทั้งจังหวัดก็เพราะลือฮะทำไมเป็นคนอย่างนี้
มามา มามามาพอแล้วมา
อย่ามายุ่งกับว่าไป
มา เดี๋ยวเฮียก็ชักไม่ตายหรอกมาพอแล้ว
ให้มันตายไปเลย มันหมดอนาคตเพราะกิเลสตัณหาของมัน โรงเรียนเขาไล่ลือออก ประวัติลือก็ฉาวโช
มาที่โรงเรียนรู้ได้ไงมา โรงเรียนรู้ได้ไง
ของแม่จันแรงมาสิมันประจานไปทั่ว ทั้งตลาดโรงแรมและโรงเรียน อ้วก็เสียเรือ ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปสู้ใครก็ได้แล้ว ไม่เพราะมันปล่อยอ้ว บอกให้ปล่อย
มา ไม่มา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 
มา พอพอเนี่ยมามามา
ปล่อย
มา มาเฮียเจ็บแล้วมามาเฮียเจ็บแล้ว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 มาพอมาพอ พอแล้วมา เฮียเจ็บแล้ว
ปล่อยวะ
เจ็บแล้ว
ปล่อย ถ้าลืมไม่อยากตาย อย่ามาให้ว่าเห็นนะ
มา
โดน โดน